เดี๋ยววันนี้เทียนจะพาหัวใจของทอฝัน ไปหาพี่ภูผาณหมู่บ้านผาปันดาว
ฝันหรือเปล่า ฉันจะได้เจอภูผาแล้วเหรอ
แต่เธอต้องมาเป็นหัวใจนะเพราะเธอไม่ได้เอาร่างตัวเองไปนะ เธอต้องเอาหัวใจฝากไว้ที่ฉัน
ก็ยอมค่ะ ก็ยอมนะคะได้สัมผัสใกล้ชิดกับภูผา
กับภูผา เศร้า
ตึบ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 อยู่ในนี้
สวัสด
สวัสดีคะ
ีครับพ่บกับเจน
เจ รีแอค
รีแอค เห็นนำมาฉันเรียกทั้งแบบ เทียน พี่ภูผาและหัวใจทอฝันเป็นหัวใจ่นะ
ใช เป็นหัวใจ แต่ยังไม่ตายนะ
วันนี้จะพาไป ดื่มด่ำกับบรรยากาศหมู่บ้านผาปันดาว
วันนี้เราก็เลยเข้ากับฉากของเรานี่อากาศเย็นๆนะ
เย็นหมูหนาวมากวันนี้อากาศเป็นใจอยู่ในป่าเลยเหมือนเราอยู่หมู่บ้านผาปันดาวนะคะ
ใช่จำลองมาเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ จะไปดูบรรยากาศของหมู่บ้านผาปันดาวที่ประกอบด้วยบทเพลงที่มัน สุดๆไปเลย
จับกินใจมาก
ซึ่งบทเพลงเพลงนี้ถ่ายทอดโดย กันนภัทรเจ้าพ่อเพลงละครเลยนะ
ต้อง ถูกแล้วต้องหวานซึ้งติดหูมดขึ้นข้างแก้มแน่นอน
อยากดูยัง
อยากดูแล้วค่ะคุณเจน
ไปกันค่ะ งามใจเย็น
หล่อมากภูผา กรี๊ดชอบ
ดนตรีมันใช่เลยเนาะ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน
ดูตาดิ
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาว
นึกว่าข้างหลังคา
นี่ตะเกียบ
ใจ กี่พันครั้งก็ยัง
พี่ชอบตามาก
โน
จะขอ
เลยอะ
ให้ดวง
โอ้ภาพนี้ยังไงล่ะครูเจนอยากรู้กี่เทค
ใกล้เธอ
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวจริงๆดีนะได้ผ้ามาให้หนาวให้อุ่นหน่อย
อืมอืม
อืม
อืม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 
อืม
ชอบตาพี่เอิร์ธมาก
อืมพี่เออ
ทำไมฉันเขินนะ
หนักมาก นี่ก็น่ารักนะ
เออ
ไร้ชาไร้ชาด้วยอีกแล้วเดี๋ยวตกจีจี้โดนตกอีกแล้วต้องตามรออีกแล้วใช่ไหม
เชียงใหม่ไหม <laughs> จีจี้ต้องไปนะ
นิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้ง
อื ม
ก็ยังจะขอให้ดวงใจ
อืม
ฉันอยู่ใกล้เธอ หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ้
โอ
ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
อืม อุ้ยคนรู้
ชอบตามากเวลามองอ่ะใช่ไหม
เนี่ย
โอ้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  อืม อืม
จำไม่ได้เหรอ
อืม
อืมอืมอืม
อืม อืม อืมอืม
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
หัวใจ
อืมเสียง
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ
ให้ดวงใจ
ฉันอยู่
อยู่ใกล้
ใกล้ เธอ
เธอ
โอ้ยกล่อมมากเลยอย่าหลับฝันดีแน่นอนทุกคืนวันศุกร์
โอ้ย 29
รอมากครูเจนนี่จะอดใจไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่จะนับถอยหลังเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะ29 มกราจริงๆนะ
โอ้ ย มันใช่อ่ะทั้งหมดบรรยากาศทุกอย่าง แล้วมันตอกย้ำด้วยเพลง
ของการเสียงหวานเสียงเอื้อนเอ่ยเสียงมีดนตรีอะไรนะมันเป็นเสียงขลุ่ยเหรอคะเป็นเสียงแนวอย่างเงี้ยเป็นขลุ่ย
โอ้โห ใช่มันเป็นดนตรีเหมือนแบบคล้ายๆสล้อซอซึงของทางเหนือนะเป็นเสียงขลุ่ยแบบ
อ๋ออีกวันยิ่งแบบ
มันกลิ่นอายของความเป็นเหนือนะ อยู่ไม่ได้แล้วนะจีจี้อ่ะ <laughs> ตามรอย
ต้องตามรอยแน่นอน ต้องแน่
แต่ครั้งนี้ต้องเหนื่อยนะต้องขึ้นดอยนะ
ไม่หวั่นค่ะเพื่อ ภูผา
ดูพี่ภูผา
ใช่
<laughs> แต่ทอฝันตายแล้วนะ
ก็ไป
<laughs> ไป
ต้องไป
เอาหัวใจไป
ถูกต้อง
คือเนื้อเรื่องมันน่าติดตามมากตรงนี้แหละที่แบบ พาหัวใจของแฟนเขาอะ ไป
ไปอยู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆเราไม่รู้ว่าเราต้องดูว่าในเรื่องอ่ะเขาเคยเป็นแฟนกันด้วยหรือเปล่า
เป็น
เป็นเหรอคุณปูห้าม spoil นะเดี๋ยวผมโอ้ตายแล้ว ห้าม spoil นะ ก็เลยแบบ
แต่ไม่รู้
อยากรู้เลยอ่ะ
ซึ่งแบบพล็อตเรื่องคือมันดีมากอ่ะมันดีจริงๆคือแบบ มันเป็นจนอุ้ยพูดไหมพูดได้ไหม
ไม่ได้
พูดได้ไหมพี่จี
ไม่ได้ครูเจนอย่าพูดอย่าพูดห้าม spoil
พูดได้ไหมห้าม spoil
อย่า spoil ครูเจน
ไม่ spoil พี่จี้ไม่ค่อย spoil ไม่ spoil
ค่ะ
เอาเป็นว่า อดใจจะไม่ไหวแล้ว
ใช่ไม่ไหวสิครูเจนถ้านับไปเนี่ยปีกว่าแล้วกว่าเรื่องนี้จะได้ดูอ่ะ
เอาจริงตั้งแต่ ทีออกมาตั้งแต่ teaser แรกก็คือ 2019
ใช่นี่รอตั้งตารอตั้งแต่แรกเลยนะนี่คือจะสั่งหนังสือตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ จริงๆ
แล้วก็คือมันก็คือมาแบบยิงมาพร้อมกับไอ้ขั้นกูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าน่าจะจบขั้นกูแล้วก็นี่จะมา
ใช่ จะรออยู่
ไม่มา
ก็
แล้วปีนี้มันก็ถือเป็นเลิกงามยามดีเนาะก็อ่ะขั้นกูก็เต็มที่ปีที่แล้วไปปีนี้
เปิด ใช่
ขอเป็นปีของนิทานพันดาวแล้วกัน
สักทีให้เป็นปีของเอิร์ธแล้วก็น้องมิกนะ
น้องมิกนะแล้วก็เราไปติดตาม น้องเทียนและพี่ภูผาและน้องทอฝันได้ใน
ภูผา ใช่
ครั้งแรก29นี้ในนิทานพันดาว
พันดาวนะคะทางช่อง GMM 25
25นะคร
อยากัดูแล้วอยากดูแล้วจริงๆอยากดูมากๆเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้อั้นใจมากเลยว่าอากาศยังไม่สั่งหนังสือ
บ จะดูค่อยๆดูจะไม่อ่าน
ใช่ ค่อยมาอ่านทีหลังไง
ต้องไปดูนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยแล้วพวกเราก็จะ react ซีรีส์เรื่องนี้
เราจะพยายามให้มันตลอดเวลาอัปเดตทุกครั้ง
ก็ ติดขอบจอเลย
และฝากกดไลค์นะครับ
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อติดตามพวกเราใน The Jen Studio ใน Jane
จีรีแอค
React นะครับ
หลับฝันดีแล้วว่าครูเจนวันนี้
อธิษฐานบรรยากาศได้เลยนะดวงดาว
มีไหมเห็นไหมวันนี้
เห็นไหม
มีดาวไหม